มาดู ห้า จุดเด่นของ ไอโฟน สิบหก กันค่ะ ว่าว้าวพอจะอัพรุ่นไหม มาดูกันเลย
หนึ่ง ตัวนี้มาพร้อมกับชิป เอ สิบแปด ค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องความไวของชิปถือว่าไม่กักเลยนะคะ กระโดดข้ามมาจาก เอ สิบหก มา เอ สิบแปด เลย สอง ปุ่ม Capture Control ค่ะ ปุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็นปุ่มที่เกินความคาดหมายมาก เพราะว่าไม่ได้แค่เพียงกดถ่ายรูปได้อย่างเดียว แต่สามารถปรับค่ากล้อง ซูมกล้อง และกดโฟกัสได้ด้วย เหมือนกล้องถ่ายรูปดิจิทัลเลย สาม รุ่นนี้ผลิตมาเพื่อรองรับ Apple Intelligence โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นตัวชิปที่แรงขึ้น หน้าจอที่มีความหนาขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งกล้องหลังที่ปรับดีไซน์ ทั้งหมดทำขึ้นมาเพื่อรองรับฟีเจอร์นี้โดยเฉพาะ แต่ประเทศไทยใช้ฟีเจอร์นี้ได้ปีหน้าค่ะ สี่ มีสีสันแบบใหม่ที่ไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆ ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายมู สีมงคลต้องไม่พลาด แต่สำหรับเล็กรุ่นไหนสีไหนก็ใส่เคสค่ะ ห้า ราคาเปิดตัวที่สุดว้าว เพราะเปิดตัวมาราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ซึ่งถูกกว่าราคาเปิดตัวของ ไอโฟน สิบห้า อีกนะคะ
เป็นยังไงกันบ้าง ห้า จุดเด่นของ ไอโฟน สิบหก ใครที่ยังลังเลว่าจะอัพรุ่นดีไหม หวังว่าคลิปนี้คงให้คำตอบทุกคนนะคะ และใครที่ทำการออมดาวน์ ไอโฟน สิบหก กับ ufriend ไว้แล้ว ก็รอรับเครื่องที่สาขาได้เลยค่ะ มาแกะกล่องกันนะคะ สนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend อย่าลืมทักแชทมาหาเราก่อนนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย